ชีวิตดีขึ้น เราค่อยมาตอบแทน คนที่เขามีบุญคุณกับเราก็ได้ ครูเนี่ยบางทีเคยกังวลนะเรื่องตอบแทนจักรวาล ชีวิตเรายังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ เงินที่หาได้อ่ะ ต่อไปนี้ไม่เอาแล้วนะนิด ตั้งเป้าว่าจะออมทองก็ตั้งใจออม ครูออมไว้ไม่ใช่แค่เอาทองมาใส่นะทุกคน ครูออมไว้ลงทุน ครูออมจะเอาเงินน่ะ มาไว้ลงทุน ขายของออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เอาไว้พิมพ์สมุดธรรมะ ส่วนสมุดธรรมะ ชีวิตเราได้เงินก้อนใหญ่เมื่อไหร่อ่ะ เราค่อยพิมพ์ก็ได้ อย่าไปคิดมาก อย่าไปยึดติดเรื่องนี้ ทำบุญก็ทำตามศรัทธานี่แหละ รวยขึ้นเมื่อไหร่ มีเงินเก็บเยอะขึ้นเมื่อไหร่ ค่อยทำก้อนใหญ่ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ใครที่สนใจบูชานะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นปลดหนี้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าส่ง ห้าสิบ ก็เป็นประมาณ สองร้อย เก็บไว้กัน สองร้อยห้าสิบ หรือใครมีเงินอยู่แล้ว ถ้าสนใจบูชาให้บูชาจากความรักนะ ที่จะบูชาท่าน เอาไว้ขอพรท่าน ให้เฮงๆ เงินไหลเทมีเหลือกินเก็บได้ขึ้น เวลาขอพรท่าน แผ่บุญกุศลไปเรื่อยๆ ไหนๆจะไปอะไร ทำการกับใคร จะเอาท่านไปขายไปปล่อยเช่าให้ใคร ก็แผ่บุญไปก่อน ให้รับรู้รับทราบก่อน ถ้างั้น